มูฮัมหมัดอาลี ตำนานแห่งสังเวียนและนักสู้ผู้เปลี่ยนโลก บทนำ ตำนานที่เกินกว่าการเป็นนักมวย สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับมูฮัมหมัดอาลี ชายผู้ไม่เพียงแต่เป็นนักมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แต่ยังเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมและนักสร้างแรงบันดาลใจที่ทิ้งมรดกไว้ให้โลก ชีวประวัติ เส้นทางสู่การเป็นนักสู้ในตำนาน จุดเริ่มต้นที่หลุยวิน มูฮัมหมัดอาลี มีชื่อเกิดว่าแคสเซียสมาเชลลัสเคนจูเนียร์ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ที่เมืองหลุยวิลรัฐเคนตักกี้ ครอบครัวของเขาเป็นชนชั้นแรงงานในยุคที่การเหยียดสีผิวยังคงเข้มข้น แรงบันดาลใจแรกในวัยเด็ก เส้นทางชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เมื่อจักรยานคันโปรดถูกขโมย เขาบอกกับตำรวจว่า อยากต่อยโจรให้ล้ม นายตำรวจคนดังกล่าวจึงกลายมาเป็นครูมวยคนแรกของเขา เส้นทางนักมวยอาชีพ อาลี เริ่มต้นอาชีพนักมวยด้วยพลังและทักษะที่ไร้เทียมทาน เขาเป็นที่รู้จักจากคำพูดที่มั่นใจและสไตล์การชกที่โดดเด่น ความสำเร็จระดับโลก คว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครองตำแหน่งแชมป์โลกเฮฟวีเวทถึง สาม สมัย มีสถิติชนะ ห้าสิบหก ไฟต์โดยชนะน็อกถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง ปรัชญา หัวใจนักสู้ของอาลี หนึ่ง ความเชื่อมั่นในตัวเอง I am the greatest คำพูดนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำประกาศ แต่เป็นปรัชญาแห่งความมั่นใจที่เขาใช้ต่อสู้ทั้งในสังเวียนและชีวิต สอง การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เขาเปลี่ยนชื่อเป็นมูฮัมหมัดอาลี หลังจากเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม เพื่อปฏิเสธการใช้ชื่อที่สื่อถึงระบบทาส ปฏิเสธการเข้าร่วมสงครามเวียดนาม โดยกล่าวว่า ผมไม่มีอะไรต้องขัดแย้งกับคนเวียดกง การกระทำนี้ทำให้เขาถูกถอดแชมป์และห้ามชกมวย สาม การไม่ยอมแพ้แม้เจอความท้าทาย แม้ในช่วงสุดท้ายของชีวิตที่ต้องต่อสู้กับโรคพาร์กินสัน อาลียังคงทำงานเพื่อสังคม คำสอนสำคัญ บทเรียนจากอาลี หนึ่ง ความยิ่งใหญ่เกิดจากการกระทำเล็กๆซ้ำๆ ไม่ใช่ภูเขาที่เราต้องพิชิต แต่เป็นตัวเราเอง สอง จงยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง คนที่ไม่มีความกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง จะไม่มีวันเอาชนะอะไรได้เลย สาม พลังแห่งความเชื่อมั่น เป็นไปไม่ได้ เป็นเพียงคำพูดของคนที่ยอมแพ้ บทเรียนชีวิตจากมูฮัมหมัดอาลี จงเชื่อในตัวเอง ความมั่นใจคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ อย่ากลัวที่จะลุกขึ้นสู้ ไม่ว่าจะในชีวิตหรือในสังเวียน ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ เปลี่ยนโลกผ่านการกระทำ ความสำเร็จของคุณไม่ใช่แค่ของคุณ แต่เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น บทส่งท้าย ตำนานที่ไม่มีวันลบเลือน มูฮัมหมัดอาลี ไม่เพียงเป็นนักมวย แต่ยังเป็นนักสู้ในทุกความหมายของคำนี้ เขาสอนเราว่า ชีวิตไม่ใช่แค่การชนะในสนามแข่ง แต่คือการเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น บริการที่คุณทำเพื่อผู้อื่นคือค่าเช่าที่คุณจ่ายเพื่ออยู่บนโลกใบนี้ มูฮัมหมัด อาลี